แม่ศรีนวล Channel มาแล้วจ้า Good Morning ค่ะ ทักทายช่วงเช้าเนาะตำลาวนะคะ วันศุกร์นะ เดินทางมาถึงงวดสุดท้ายนะ อย่าเพิ่งตกใจของเดือนมกราคมนะคะ พี่ๆ ของวันที่ 30 คำเตือนช่องเหมือนเดิมนะคะไม่สนับสนุนเล่นการพนัน โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมทุกแนวทางที่ได้นำเสนอให้นะคะ เลขตารางนะคะของเราวันนี้ 30 ค้างคืน 12 ค่ำเดือน 3 ปีมะเสง ยังเป็นปีมะเสงอยู่เพราะว่าแอดมินดูจะปฏิทินจันทรคติสุริยคตินะคะ โอเคนะ ส่วนเลขกำลังวันวันนี้ มีตัวเลข 6 ตัวเลข 5 ตัวเลข 3 ตัวเลข 9 ตัวเลข 0 แล้วก็ตัวเลข 7 แอดมินเบิ้ล 66 มาให้นะคะ เผื่อสมาชิกชื่นชอบ ศุกร์ข้างขึ้น 30 มกราคม ฝากจับเลขตารางฝากวิเคราะห์ด้วยพี่ๆ ใครที่ชอบวิเคราะห์เลขตารางน่ะ คอมเมนต์ให้แอดมินที ใช้เด่นตัวไหนนะคะ จับคู่ไหน 3 ตัวไหนนะคะ ฝากด้วยจ้า แล้วก็มะยมแดงนะคะพี่ๆ มะยมแดง ไม่เข้านะของงวดวันพุธที่ 28 มาดู 30 นะคะ มกราคมวันนี้มะยมแดงให้เด่นลาวพัฒนาคือ 2 แล้วก็ 3 นะคะ จับคู่ 2 3 7 3 8 3 2 0 2 6 2 4 นะคะ เน้นสีเขียวนะคะพี่ๆ 3 ตัว 3 2 4 3 2 0 ค่ะ 4 ตัว 8 3 2 4 นะคะสำหรับลาวมะยมแดงวันนี้จ้ะ
มาดูขนมลาวต่อนะคะ ขนมลาว 28 มกราคมหลุดเหมือนกันเนาะ มาดูของงวดวันที่ 30 มกราคม 69 นะคะ เอ๊ะ จะสิ้นเดือนแล้วนี่ทุกคน พรุ่งนี้ 31 แล้วเนาะ เวลาเดินเร็วจังเลยนะต่อนะคะ แนวทางของเราเด่น 3 นะคะ 4 ตัววิน 7310 ค่ะ จับคู่ที่ 7110 ชุด 3 ตัวขนมลาวให้ 730 นะคะ กันเบิ้ลที่ 1133 แล้วก็ 55 เนาะ สำหรับท่านไหนนะคะ เป็นแฟนคลับขนมลาวตามนี้เลยนะคะ
แล้วก็ยายเทร่าจ้า ยายเทร่าวันพุธมีไหม มี 56 ไหม พี่ๆมี 56 ไหม มี 34 ไหม มี 39 ไหม ไม่มีนะคะ ไม่เข้าสอบไม่ผ่านนะคะ น่าจะมาแค่เด่นเนาะ ก็คือ 9 นะคะ มาดูของงวดวันที่ 30 มกราคมยายเทร่าพารวย พี่วินนะคะ ให้ 1 ให้ 5 ให้ 9 ให้ 0 ให้ 6 เนาะ 15906 กรอบเขียวจะมีชุด 3 ตัว มีชุดจับคู่นะคะ แล้วก็มีพี่วิน 4 ตัวให้ วันนี้ยายเทราจับคู่ให้ที่ 01
05 06 09 15 16 19 56 59 แล้วก็ 69 นะคะ อันนี้เป็นชุดจับคู่ค่ะจากยายเทร่าพารวยจ้านะคะ
แล้วก็ลาว
เป็นลาว หนักๆเนาะ ของวันพุธแอดมินนำเสนอให้อยู่ 28 มกราคมไม่เข้า แต่ของงวดวันจันทร์เขาเข้าขออนุญาตตามต่อให้อีกสักงวดละกันนะคะสำหรับวันนี้ตัวเน้นให้มาที่ 89 นะคะ 3 ตัวให้ 989 ค่ะ ชุด 4 ตัวนะคะพี่ๆให้ 0989 นะคะสำหรับใครที่จะติดตามเนาะ แล้วก็มะม่วงนำโชคนะคะ มะม่วงเด่น 9 มานะพี่ๆจับคู่ไม่เข้าเนาะเสียดายนะคะ ตามต่อให้นะคะมะม่วงวันนี้ 30 มกราคมเพื่อนบ้านนะคะเฮงๆปังๆละกันเนาะเป็นงวดสุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ วันนี้มะม่วงให้เด่น 5 นะคะ เบิ้ลตัวเด่นให้คือ 55 ค่ะ จับคู่ 52 53 54 50 เนาะ 55 52 53 54 50 4 ตัวมะม่วงให้ 5025 ค่ะพี่ๆพี่ควายคนโก้ต่อนะคะ
มาดู
พี่ควายไม่เข้าเนาะ มาดูของตำลาว 30 มกราคมนะคะ แกก็ให้วิ่งรุ่น 6 เหมือนเดิมเนาะ เม็ดเดียวแข็งๆ 64 จับคู่ก็จะมี 60 63 30 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ สีน้ำเงินคือ 360 3 ตัวสีแดง 964 แล้วก็ 470 นะคะทุกคน จับคู่มี 60 63 30 เน้น 64 นะ วิ่งรูด 6 นะคะสำหรับพี่ควายค่ะ
ดูแอดมินเอสต่อนะคะ วิ่งรูดมาเนาะ3นะคะ ใน4คู่งบน้อยนี้ไม่มี 34 ไม่มี 39 นะคะ ส่วนวันนี้ของแอดมินเอสนะคะ ตัวเด่น 0 แล้วก็ 1 เน้นที่ 1 4 คู่ 05 06 15 แล้วก็ 16
ต่อด้วย
ชุดเต็มนะคะของแอดมินเอส ชุดเต็มเขามี 3 4 นะคะทุกคน ก็คือมาล่างเนาะ มาดูมาลุ้นกันชุดเต็มนะคะของงวดวันที่ 30 วันศุกร์วันนี้ แอดมินเอสจับคู่ 02 04 05 06 08 นะคะ 12 14 15 16 แล้วก็ 18 เนาะ ชุดเต็มเข้านะคะ
ลุ้นต่อจ้า แล้วก็แอด
เศรษฐา เด่นมานะพี่ๆ เด่นมาก็คือ 3 จับคู่ ไม่เข้าเนาะ โอ้เสียดายอย่างเลย มาดู 30 มกราคมนะคะ แอดเศรษฐานะคะ จับคู่ให้ 26 13 50 14 30 15 นะคะ เน้น 49 เนาะ ดอกหัวจันไว้ หัวใจไว้นะคะ โอ้แอดมินตื่นเช้าไปพูดผิดๆถูกๆ
อาจับคู่ 26 13 50 14 30 15 เน้น 49 นะคะ ชุด 3 ตัวให้ 149 ให้ 135 ให้ 130 ให้ 350 นะคะ แล้วก็
จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ขออนุญาตคั่นรายการตำลาวสักนิดหนึ่งนะคะ
926 ค่ะ
ราคาทองคำอันนี้เป็นอัปเดตของวันที่ 29 มกราคม 82,400 บาทแล้วนะคะ บวกมาได้ยังไงบวก 3,900 อ่ะทุกคน ของวันที่ 30 มกราคมอัปเดต ราคาทองคำประมาณช่วงเที่ยงนะคะพี่ๆใครที่จะติดตามก็ดูในสมาคมค้าทองคำได้เลยเนาะ ทองขึ้นโหดมาก เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะทุกคนเงินจะเฟ้อเนาะ อย่างเช่นเราอาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวอะสมมติวันนี้เราซื้อในราคา 50 บาทได้ปริมาณเท่านี้ในอนาคตเราอาจจะซื้อชามนี้ปริมาณเท่านี้ในราคา 200 บาทนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเนาะอ่ะดูรายการตำราต่อค่ะ
ต่อด้วยตำราอาจารย์ธนานะคะ อาจารย์ธนางวดวันที่ 28 มกราคมไม่เข้านะ มาดูของงวดวันที่ 30 มกราคม อาจารย์ธนาให้เด่นลาวพัฒนาก็คือ 6 แล้วก็ 7 ชุดจับคู่นะคะ ก็จะมี 61 60 71 70 67 แล้วก็ 01 นะคะ 6 คู่นะคะ 3 ตัวหลักร้อยวางที่ 0 0 6 1 นะคะตำราอาจารย์ธนาค่ะ
แล้วก็แอดเจริญนะคะ แอดเจริญรอบวันพุธที่ 8 มกราคม ไม่เข้านะทุกคนเนาะ วินก็โอเคอยู่นะคะ แอดมินตามต่อให้ 30 มกราคมวันนี้วิ่งรูด 3 แล้วก็ 2 จับคู่ 37 35 36 31 27 25 26 21 เน้นวงกลม 37 เน้น 36 เน้น 27 แล้วก็ 26 นะคะ ชุด 3 ตัวอาจารย์ให้ 726 736 723 พิจารณาวินด้วยละกันเนาะ 3 2 7 5 6 1 นะคะ แอดเจริญค่ะ